สนับสนุนโดย True 5G คบกับ True ดียิ่งกว่า เร็ว ครบ แรงล้ำ เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งจาก nPerf 6 ปีซ้อน
เปิดตัวอย่างเป็นทางการ BNK48 รุ่น 3 พร้อมซิงเกิลแรก
เพลงแรกของรุ่น3 2
ดีเจแมนเผยถึงโมเมนต์สุดเซอร์ไพรส์จากใบเตยในวันเกิด
The Power of the Dog เข้าชิง 12 รางวัลเวทีออสการ์ครั้งที่ 94
อเดลคว้ารางวัลใหญ่ Artist of the Year จากเวที Brit Awards ปีล่าสุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
มาอยู่กับเราสองคนนะครับพี่ปูเป้และผมซันนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่ชมอยู่ทาง Facebook Live และทาง YouTube ของเราด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ สตรีมให้ชมกันสดๆเลยนะคะ ข่าวแรกต้องไปส่งกำลังใจให้ป๋าต๊อบค่ะล่าสุดก็บอกว่าโอ้โห
ครับผม
น้ำหนักลด เพราะว่าต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดไส้ติ่งนะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เรียกได้ว่าคบหาแล้วก็รักกันมานานนะคะ แต่ความหวานไม่เคยจางลงเลย ล่าสุดแฟนๆก็อดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ เมื่อรู้ว่าป๋าต๊อบปติญญานั้นป่วยเป็นไส้ติ่งอักเสบนะคะ โดยหวานใจปีใหม่สุมนรัตน์ก็โพสต์ภาพระหว่างการที่ป๋าเขาแอดมิดอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ ก็เผยภาพว่าป๋าต๊อบกำลังนอนพักฟื้นหลังเข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่ง แล้วก็เขียนประกอบว่าหายแล้วฟื้นตัวเร็วมากนะคะ แล้วก็ใส่แฮชแท็กไส้ติ่งอักเสบค่ะ เอาไส้ติ่งออกน้ำหนักหายไปหลายกิโล นอกจากนี้นะคะ ชาวเน็ตก็เห็นแล้วโอ้โหเข้ามาอวยพร ขอให้ป๋าต๊อบหายไวๆกันมากมาย ทีมข่าวก็ขอส่งกำลังใจให้อาการดีขึ้นนะคะ ก็ขอให้ฟื้นตัวไวๆนะคะ เรื่องของไส้ติ่งนี่เหมือนระเบิดเวลาเนาะเราไม่รู้จริงๆว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราหรือไม่นะคะ
ใช่แล้วก็สามารถเกิดกับคนได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆด้วยนะครับ
จริงๆนะคะ ต้องระวังค่ะ
ข่าวต่อไปก็ยังส่งกำลังใจเช่นเดียวกันนะครับร่วมส่งกำลังใจให้กับคุณแหลม มอริสันนะครับหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำครับวันนี้เนี่ยเราจะไปถามลูกสาวคนเก่งอย่างคุณแนท ณัฐชานะครับว่าตอนนี้อาการของคุณพ่อนั้นเป็นยังไงบ้างครับ ทำให้แฟนอดห่วงไม่ได้นะครับเมื่อศิลปินรุ่นใหญ่เจ้าของฉายา The Guitar King of Thailand อย่างแหลม มอริสันที่ล่าสุดลูกสาวแนท ณัฐชาได้ออกมาอัปเดตอาการของคุณพ่อหลังลื่นล้มในห้องน้ำกับทีมข่าวว่าตอนนี้คุณพ่อต้องพักผ่อนมากๆและทานยาตามที่คุณหมอบอกสภาพจิตใจคุณพ่อดีขึ้นมากและมีคนดูแลประกบตลอดเวลาครับ
คุณพ่อตั้งแต่ล้มก็คือปวดมาตลอดนะคะจนต้องเข้าทำ MRI นะคะ
ค่ะ
พอทำผลของ MRI ก็คือกระดูกหัวหน่าวแตก สะโพกแตกค่ะ
อืม
แล้วก็ ก้นกบแตกค่ะของคุณพ่อค่ะก็ ถามว่าหนักไหมมันก็ต้องใช้เวลารักษาประมาณเดือนนึงต้องกินยาค่ะแต่ว่าห้ามเดินแต่ว่าถ้าหนักกว่านี้คือกระดูกที่แตกอ่ะมันไม่อยู่กับที่แต่ดีที่กระดูกที่แตกอ่ะมันยังยึดอยู่กับแม่ของกระดูกค่ะยังไม่แบบกระจาย
อืม
มันยังสามารถกลับมาติดกันได้ค่ะคุณหมอก็ให้คุณพ่อทานเยอะแล้วก็ให้ยามาเยอะมากค่ะ
นี่
ก็คือต้องกินยาให้ครบค่ะแล้วก็ต้องพักยาวๆเลยต้องค่อยๆลุกแล้วก็ลุกได้เฉพาะไปเข้าห้องน้ำค่ะเพราะว่าห้ามล้มอีกถ้าล้มอีกคืออันตรายมากเลยค่ะมันจะหักค่ะเพราะพ่อมีภาวะกระดูกพรุนคุณพ่อก็ไม่ดื้อแล้วค่ะตอนนี้ก็แบบนอนอย่างเดียวเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสภาพจิตใจคุณพ่อเขาโอเคไหมคะพี่
โอเคขึ้นค่ะจากตอนแรกที่แบบเศร้ามากเจ็บมากพ่อนี่ร้องไห้แล้วก็แบบว่าร้องโอดโอยตลอดเลยในช่วงแรกก็ห่วงนะคะห่วงมากก็อย่างตอนแรกที่นารู้ว่า
อืม
รู้สึกเสียใจแล้วก็ตกใจมากเพราะว่าแบบพ่ออายุมากแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่รู้ว่าพ่อล้มก็คือแบบใจหายมากค่ะเข้าห้องน้ำล้มค่ะเหตุการณ์ที่ล้มในห้องน้ำเพราะว่า
อืม
วูบค่ะหน้ามืดแต่พอหลังจากนั้นพ่อเขาให้คนมานวดค่ะพอนวดแล้วเริ่มไปกันใหญ่เลยค่ะปวดหนักกว่าเดิมค่ะถ้าเกิดว่ามันแตกแบบว่าหลุดออกจากกันอย่างเงี้ยค่ะต้องผ่าตัด แต่อายุเท่าคุณพ่อค่ะมันผ่าตัดไม่ได้เลยว่าอันตราย
อืม ใครดูแลคุณพ่ออยู่คะพี่
เป็นพี่แอมค่ะเป็นพี่เลี้ยงคุณพ่อที่เขาแบบอยู่กับคุณพ่อมา10 กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อก็คือประกบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นอัปเดตอาการล่าสุดของคุณแหลม มอริสันนะครับยังไงทีมข่าวของเรารวมถึงเราสองคนเนี่ยก็ต้องขอส่งกำลังใจไปให้ขอให้หายเร็วๆด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะข่าวต่อไปก็สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังดีเจแมนนะคะบอกเลยว่าวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยปลื้มอกปลื้มใจเพราะว่าศรีภรรยาอย่างคุณใบเตยเนี่ยจัดเต็มให้ค่ะ เรื่องความหวานต้องยกให้กับครอบครัวของคู่นี้เลยนะคะใบเตยอาสยามล่าสุดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของสามีอย่างดีเจแมนพัฒนพลนะคะเธอก็จัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่งานนี้คุณสามียิ้มแก้มปริไปเลยทีเดียวค่ะใบเตยนะไม่หลุดคอนเซปต์สาวเซ็กซี่ค่ะเธอก็ใส่ชุดสีเขียวเป็นเดรสที่ดูแล้วแซ่บมากเรียกว่าไม่เซ็กซี่ตรงไหนให้เอาปากกามาวงแล้วล่าสุดค่ะดีเจแมนก็เผยถึงความตั้งใจของคุณภรรยาที่มีการวางแผนเพื่อเตรียมงานวันเกิดยังไม่พอนะคะใบเตยก็ใจป้ำทุ่มเงินซื้อนาฬิกาหลุยส์วิตตองสุดหรูรุ่น limited ให้คุณสามีอีกด้วย
Happy Birthday ก่อนเลยค่ะพี่แมนขาสำหรับปีนี้
ขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ด้านคุณภรรยาเนาะจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่เลยค่ะพี่แมน
โอ้ไม่ใหญ่หรอกแต่ว่าก็เนียนมากเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะตอนเช้าเนี่ยบอกว่า พี่อยากได้อะไรไหมวันเกิดพี่บอกไม่อยากได้พี่อยากพาลูกไปโอเชียนเวิลด์ก็คิดในใจว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์ที่โอเชียนเวิลด์อะไรเงี้ย
ค่ะ
ให้เมียลงไปว่ายกับฉลามให้ฉลามกินอะไรเงี้ย เราคิดอย่างนั้นไงตอนแรกแบบว่าเขามีแค่นี้แหละเพราะเราไม่เคยอยากได้อะไรนะเรามีลูกที่น่ารักอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
สรุปเมียก็เครียดก็ เอ๊ะ ทำไม คือบางทีจะมีช่างเนี่ยมาซ่อมบ่อปลาที่บ้าน
ค่ะ
พี่ก็มีกล้องวงจรปิดแบบตั้งแต่มีลูกสาวมีครอบครัวเนี่ยพี่ก็ติดกล้องแบบเชอร์ล็อกโฮมเลยแบบ10 กว่าตัวเต็มบ้านไปหมดเอ๊ะทำไมเอ๊ะกล้องกูใช้ไม่ได้วะแต่เราก็หงุดหงิดตลอดที่แบบอยู่โอเชียนเวิลด์พาลูกดูปลาอยู่แล้วก็แบบก็พาลูกไปดูฉลามดูปลาจนเสร็จพี่ก็บอกกินข้าวเดี๋ยวรีบกลับบ้านดีกว่า
อ๋อไว้ดูเนาะ เป็นห่วงแล้ว
อยู่
เป็นห่วงบ้าง
รถตู้พี่ก็เล่นมือถือเมียก็ ชวนคุยให้น้องชวนคุยแบบเอ๊ะทำไมวันนี้คุยเยอะแต่เราก็ไม่คิดอะไรเราก็แบบ ขับรถอยู่เราก็พยายามดูมือถือมันก็ไม่ติด
ค่ะ
ก็คือเขาทำสำเร็จแหละแต่เขาก็เครียดไง พอเขาเห็นพี่เครียดไง
เพราะเขาเห็นอารมณ์เราเริ่มเสียจากที่แบบไปไม่
นางก็เครียดยิ่งกว่าใช่นางก็แบบโอ๊ยไม่เอานะ ลุ้นมากเหนื่อยแต่ก็ทำสำเร็จเลยขอบคุณมากค่ะก็แบบว่ามาในสวนก็มีแบบ ลูกโป่งน่ารักมี
ค่ะอืม
ทีมงานสี่ห้าคนอะไรเพื่อนๆเขาเงี้ยแล้วก็ ที่ต้องขอบใจภรรยาก็คือขนาดไม่อยากได้อะไรก็เห็นเราชอบนาฬิกาออกกำลังกายพี่ก็ใช้ของพี่นะการมินแบบทหารหน่วยซิลอเมริกาอะไรของพี่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ชอบเพราะมันทนทานวัดออกซิเจนในเลือดเดี๋ยวนี้มันต้องวั
ตลอด
ดการเต้นของหัวใจเลยมันสำคัญไง
ค่ะ
นางก็เลยเซอร์ไพรส์พี่แบบว่าซื้อแบบนาฬิกาวัด heart rate ของหลุยส์วิตตองให้อะไรเงี้ย
อ๋อ
พี่ก็บอกพี่ไม่กล้าใส่หรอกเดี๋ยวพังใส่ไปเถอะป้าของนอกกาย
ค่ะ
ไม่กล้าใส่ของแพง
ชุดพี่เตยก็แซ่บไม่เบา
นางก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแบบอัลบั้มใหม่แล้วก็ชอบชุดโปโกวาอะไรของนางแต่ว่าเวลาไปโอเชียนเวิลด์นางก็ใส่เสื้อคลุมนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
นางเพิ่งมาเปิดที่บ้านเพราะนางก็รู้อยู่แล้วถ้าทำงั้นพี่ก็หงุดหงิดหนักกว่าเดิม
ค่ะ อืมอืม
คือพี่ไม่ยอมให้ใส่อะไรไปอย่างนั้นอยู่แล้วเดินห้างเดินอะไรอะในบ้านกับเพื่อนนางเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม อ๋อ อ่ะได้เลยเต็มที่ใช่ไหมล่ะพี่เพราะเราอยู่ในบ้านเนาะ
อยู่ในบ้านก็เต็มที่แล้วนางก็คงเก่งหลายเรื่องอะทั้งการแต่งตัวทั้งผัวขี้บ่นจะเซอร์ไพรส์พี่ได้ไหมวะอะไรเงี้ยต้องขอบคุณใบเตยที่เขาก็เป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วก็อุตส่าห์ทำให้พี่ก็โคตรขี้บ่นเลยแก่แล้วด้วยไง
ค่ะ
กัน ก็สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะคะ
ใช่ครับมาอยู่กันต่อกับคู่นี้กันบ้างนะครับ คุณจ๊ะจ๋าและคุณจิ๊บวสุนะครับ แต่งงานกันไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ หลายคนก็อยากจะรู้ว่าพร้อมหรือยังกับการมีเบบีตัวน้อยครับ หลังจากที่แต่งงานกันไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมาก็ทำเอาหลายคนลุ้นนะครับว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะมีทายาทสักทีสำหรับจ๊ะจ๋าพิมรตาและจิ๊บวสุครับโดยเจ้าตัวได้เผยว่าช่วงนี้ในงานแน่นรับละครงานพิธีกรและยังต้องเข้ามาดูแลร้านแบบเต็มตัวด้วยแพลนปั๊มทายาทจึงไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ตอนนี้ก็ปล่อยตามธรรมชาติพี่จิ๊บก็เข้าใจเขาก็บอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องทายาทส่วนตัวก็ไม่เครียดมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
รับละครอยู่นะคะถ่ายทำอยู่นะคะ ถ่ายรายการเป็นพิธีกรอ่านข่าวนะคะเป็นรายการสดนะคะก็มีรายการเป็นพิธีกรอีกนะคะพาคุณผู้ชมไปดูในเรื่องของฮวงจุ้ย
ตอนนี้คือแบบงานรุมงานหลายทางมากหลายคนค่ะพี่จ๊ะจ๋าแบบยังแบบแอบลุ้นว่าเรื่องมีน้องคือแบบนี้ค่ะ
เนี่ย แผนปั๊มลูกของจ๊ะจ๋าเนี่ย ยังไงเนี่ยคะ ก็พี่จิ๊บเข้าใจค่ะจ๋าโชคดีมากๆที่จ๋า ได้ความเข้าใจความรักความการช่วยเหลือดูแลในเรื่องของจิตใจจากพี่จิ๊บมากๆนะคะพี่จิ๊บเข้าใจ ว่าถ้าช่วงนี้เนี่ยจ๋าจะต้อง นำพาจ๊ะจ๋า Flowers ข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องทายาทเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะเอาสบายๆจ๋า happy ที่แบบ ทุกอย่างมันกำลังจะเดินไปได้ด้วยดีมันการเปลี่ยนแปลงมันทำให้ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นไม่แน่นะเผลอๆอ่ะมาเลยนะ เพราะว่าธรรมชาติบางทีเหนื่อยๆโอ้ยพี่จิ๊บหนูเหนื่อยจังเลยค่ะได้เดี๋ยวดูแลปุ๊บน้องมาเลยนะ แซวแซวหยอกหยอกค่ะ
ค่ะแต่ก็ไม่ได้เครียดเนาะไม่ได้เครียดว่าต้องมีภายในปีไหนปีไหน
หยอกหยอกค่ะ ไม่ค่ะไม่เครียดแต่ไม่ใช่คนที่เครียดหรือจมอยู่กับอะไรแบบมากๆเรารักในการที่เรามีครอบครัวที่อบอุ่นมีพี่จิ๊บมีน้องหมา2ตัวเราก็จะไม่มีเวลาที่จะแบบไปคิดเรื่องอื่นเราก็จะมีเวลาที่จะใส่ใจดูแลเขาถึงแม้เราจะงานตรงนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เห็นด้วยเลยนะครับการที่จะมีลูกเนี่ยมันต้องแบบว่าใช้เวลาสักนิดนึงนะครับแล้วก็อย่าไปเครียดปล่อยตัวตามสบายถ้าจะมาเดี๋ยวก็มาเองแหละจริงๆ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะโหข่าวต่อไปเนี่ยบรรดาโอตะก็คงจะดีใจเนาะรอมา 2 ปีแล้วนะคะ กับผลงานซิงเกิลใหม่จากรุ่นที่ 3 ของวง BNK48 ค่ะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับแฟนคลับของน้องๆ BNK48 หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดตัวสมาชิกรุ่น 3 ไป จนระยะเวลาก็ล่วงเลยมานานเกือบ 2 ปี ในที่สุดก็ได้เวลาเปิดตัวเดบิวต์ซิงเกิลอย่างเป็นทางการกับเพลง First Rabbit พร้อมมิวสิกวิดีโอนะคะ โดยมีแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจอย่างหนาแน่น ด้านสมาชิกของวงก็เผยว่ารู้สึกดีใจมาก หลังจากที่นับวันรอคอยวันนี้มานาน ล่าสุดก็ได้ขึ้นโชว์กับผลงานแรกอย่างเต็มที่ และหวังว่าแฟนคลับจะรักและเอ็นดู รวมถึงสนับสนุนสมาชิกทุกคนไปอีกนานๆค่ะ
แป๊บนึงนะวิดีโออยู่นะวิดีโออยู่นะ
เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้สึกตื่นเต้นกันค่ะ หนูก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่แฟนๆมากันเยอะขนาดนี้ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าแฟนๆจะมากันเยอะขนาดนี้ค่ะ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
ดีใจค่ะที่ทุกคน ตั้งใจกับเดบิวต์ของพวกเรามากๆ แล้วพวกเราเองก็ตั้งใจมากๆด้วย พวกเราก็ซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงมากๆเลยจริง ๆ แล้วก็ พวกเราก็ทุ่มเทแล้วก็เต็มที่กับ stage วันนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่มาวันนี้รวมถึงมาต่อคิวตั้งแต่4 ทุ่มเมื่อวานเลยด้วยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เนื้อหาใน MV ก็คือจะบอกถึงความพยายามของพวกเราทั้ง 18 คนที่ไม่ว่าจะเจออะไรมาพวกเราก็ก้าวผ่านอุปสรรคที่เจอมาทั้งหมดได้ด้วยเพราะพวกเรามีกันและกันนะคะ เพราะว่ากระต่ายตัวเดียวเนี่ยอยู่ไม่ได้แน่นอนต้องมีเพื่อนๆคอยช่วยเหลืออยู่แล้วค่ะ แล้วก็เหมือนพวกเราทุกคนที่มีเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆทุกๆคน แล้วก็มีพี่ๆที่คอยช่วยเหลือ แล้วก็ทำให้เรามีในวันนี้ได้
สำหรับพวกเรานะคะ BNK48 Third Generation ก็หวังว่า BNK จะยังก้าวต่อไปในเส้นทางไอดอลค่ะ แล้วก็อาจจะมีอย่างอื่นอีกมากมายที่เกิดขึ้นมาให้พวกเราได้ทำแล้วก็ให้แฟนๆทุกคนได้รอติดตามกันค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะยังรอสนับสนุนพวกเรา BNK48 ต่อไปด้วยนะคะ
ก็ฝาก MV ของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราทุกคนตั้งใจมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เนื้อหาของ MV เหมือนว่าเป็นการแทนชีวิตของเราตั้งแต่เข้ามาใน BNK เลยค่ะ
แสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ
ใช่ครับอาจจะกลุ่มสาวๆนะครับมาที่สาวขวัญใจหนุ่มๆคนนี้กันบ้างนะครับคุณอิ้ง วรันทรนะครับล่าสุดเธอกลับมาแล้วพร้อมกับเพลงที่แนวแบบว่าอกหักอกหักนะครับแล้วก็ประโยคที่คุ้นหูกับกลับก่อนนะครับ อิ้ง วรันทรศิลปินสาวเสียงใสมากความสามารถ comeback กลับมาพร้อมกับเพลงช้าสุดเศร้าอย่างกลับก่อนนะคำธรรมดาที่คนมักจะใช้พูดกันตอนจากลาแต่ว่าในเพลงนี้เนี่ยกลับมีความหมายที่มากไปกว่านั้นเพราะแฝงไปด้วยความน้อยใจและอึดอัดด้วยเรื่องราวของหัวใจที่ไม่เป็นไปอย่างที่หวังเพลงนี้อิ้ง วรันทรก็ยังคงถ่ายทอดอารมณ์ของคนขี้น้อยใจได้อย่างถึงเลยทีเดียวครับเข้าถึงนะครับเป็นเพลงรักเศร้าๆที่แฟนๆเนี่ยจะได้ปล่อยให้เสียงหวานและทรงพลังของอิ้ง วรันทรกระแทกเข้าที่หัวใจอีกครั้งส่วน MV สื่อเรื่องราวของคนที่จำเป็นต้องพูดออกมาว่ากลับก่อนนะพร้อมกับห้ามใจตัวเองได้อย่างลงตัวกับบรรยากาศงานเลี้ยงรวมแก๊งเพื่อนแถมได้นานิ ฮีรัญยกฤตนะครับจาก F4 Thailand มาชูโรงด้วย นอกจากนี้ก็ยังได้แทนลิปตาและข้าวเฟลโลเฟลโลมาเป็นโปรดิวเซอร์ดูแลเนื้อเพลงส่วนดนตรีก็ได้เจนพัฒน์มนตรีเลิศรัศมีที่เคยร่วมงานกันในซิงเกิลลบไม่ได้ช่วยให้ลืมกลับมาเรียบเรียงให้ครับโดยผสมผสานดนตรีในช่วงยุค 80-90 ในสไตล์ของอิ้ง วรันทรที่ทุกคนคิดถึงปล่อยออกมาวันเดียวเนี่ยยอดวิวก็ทะลุหลักล้านอย่างรวดเร็วเลยครับ